อ้าววันนี้มาทำอะไร
แฟนขอแต่งงานค่ะ
มาขอความรักกัน
แฟนมาขอแต่งงานค่ะ
อ่ะแล้วยังไง
ขอแต่งงานนะครับ
วันนี้มาขอแต่งงาน
ครับผม
อ้าวโอเค วันนี้มาของานแต่งงานวันนี้เลย
ครับผม
เราชื่ออะไร
ชื่อฝนค่ะ
อยู่ที่ไหน
อยู่อยู่แกลงค่ะ
อยู่แกลงเจ้าเจ้าบ่าวชื่ออะไร
ชื่อปิ๊กครับ
อ๋อ มาขอแต่งงานในวันนี้
ครับผม
อ๋อหอมหน่อยหอมหน่อย
พอดีเจ้านายค่ะของงานผู้ตรวจราชการกระทรวงอยากจะมาถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
วันนี้มาร้องเพลงจะเป็นครั้งสุดท้ายไหมในการที่แบบว่า
ถ้าที่ Rayong อาจจะใช่ค่ะ
อ่าเรานี่เราท้องกี่เดือนแล้วครับ
หกเดือนกว่าๆแล้วค่ะ
เหรอเหรอ
ก็เดี๋ยวจะทำงานถึงประมาณเดือนหน้าเราก็จะหยุดแล้วค่ะก็เลยคิดว่าใช่
หยุดใช่ไหม อ่าโอเค
ได้เจอกันอีกทีน่าจะปีหน้าเลยค่ะ ขอบคุณมากๆวันนี้ที่ Rayong น่ารักมากๆเลย
โอเค
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ